สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับวัตถุมงคลอะไรครับเนี่ย พระกิ่งปั้มเชียงตุงวัดสุทัศน์ครับ โอ้โห กล่องสีทองกำมะหยี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ โอ้โหมอบเป็นที่ระลึกเลยนะกับ กับ อนุสรณ์หกสิบปีครับ พระกิ่งเชียงตุง สองสี่แปดหกนะครับ ที่ระลึกงานบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ วัดสุทัศน์เทพวราราม พศสองห้าสี่หกครับ เป็นพระกิ่งปีสองห้าสี่หกนะเอาซูมดูกันหน่อยครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กิ่งรุ่นนี้ โอ้ความสูงความใหญ่เนาะ มาเดี๋ยวผมวัดความสูงให้สักหน่อย โอ้โห กิ่งส่วนใหญ่ก็กิ่งที่ผมดูจะสี่เซนนะ ดูองค์นี้จะกี่เซนนะ ที่ผมวัดรีวิวหลายๆรุ่น โอ้โห เกือบสี่นะครับ ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนนะครับ มาดูกันครับ โอ้โห หน้าโดนหน่อยนึงนะ เป็นหน้าจีนนะครับ เป็นกิ่งวัดสุทัศน์พิมพ์หน้าจีน โอ้โห มวลสารนวะหรือเปล่าเนี่ย เป็นเนื้อทองผสมหรือนวะนะครับ ใครรู้บอกทีผมว่าน่าจะเป็นทองผสมมากกว่า หรือเนื้อทองคำ <laughs> มา นี่ครับ ต่อโค้ดอยู่ที่สังคติ ต่อทดอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่สังคติ ต่อโค้ดอยู่ด้านหลังนี่ ต่อโค้ดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เห็นชัดไหม นี่ครับ ต่อโค้ด นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็ด้านอยู่ก้นก็ เขียนว่าอะไร วัดสุทัศน์ แล้วก็เขียนว่า ตอกว่าเชียงตุงหนึ่งนี่ก้นนะ ก้นก็มีรอยตะไบด้วยเห็นไหมครับ เป็นรอยตะไบด้วยนะ นี่ใครเช่าหาบูชารุ่นนี้ก็ ผมว่าเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์ปีสี่หกก็วัดสุทัศน์ขึ้นชื่อด้วยพระกิ่งอยู่แล้วนะครับ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นี่ข้างปั๊ม เป็น พระกิ่งปั๊มเนาะพวกเนี้ยพระกิ่งมันจะหล่อด้วยไหมครับนี่ปั๊มถ้าเป็นปั๊มก็จะมีรอยตะรอยตัดเห็นไหมครับรอยตัดข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับวัตถุมงคลนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ